บุญนำพระโชค
บุญนำโชค บุญพารวย
บุญ
ใจบุญพาโชค
ข้อง
บุญ
ข้องพารวย คนมีโชค
เออ
โอ้ หลายแห้งปู
หายแห้งกัน <laughs> ผ่อนกันที่ปานปานปานพวกตอนนี้เหมือนพวกแห้งเลย
ครับ
แต่มีมีมีเขาจะอ่านเงินห้างปิงมันนี่นะ
เงินห้างปิง
หลวงพ่อมาแต่กุดลังแต่สารคามหมดละ
ครับ เป็นจังไดปูเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เลขใดล่ะ
เพิ่นไม่ โอ้ยเพิ่นออกมาให้ผู้เฮ็ดนี่แล้วเพิ่นเพิ่นติดตามสามปีแล้วว่าซั่น
โอ้
ติดตามติดตาม YouTube ว่า
ครับ
วันนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด ก็เลยโอ้ยเงินห้างปิงเงินบุเงินเงินเก่าเงินโบราณเนี่ย
ติงจังไดปู
เงินปิงมันนี่เป็นแปรๆนะ
โอ้
เงินห้างปิงแม่เอิ้น
โอ้เงินห้างปิง
นะพอมันคักเตือวินแล้วกัน ต้อง บุญนำโชคคนละละ บุญพาด้วยบ่
ครับ อยู่สุคนนั่นล่ะปู
เออส่งอันอันนั้นไปให้ส่งอัน ส่งตัวเลขไปให้แล้วอัน
โอ้เลข
ห้ามห้ามที่แรกนี่มันแลนอีเทียนแลนแลนหมดแล้วป่านรถ แลนพุ่นแล้วร้อยพุ่นแล้ว
บุย
เออมันแลนที่อูเดี๋ยวลงไปกันแลนที่อูจังไหนสิ วันนี้อธิษฐานจิตว่าโอ้ย คุณท่านพระเจ้าเอ้ยให้คุณเนี่ยได้คนก็ตั้งใจเนาะ มาโดนกันเนี่ยเกี่ยวกันเป็นเลขศูนย์
ครับ
เริ่มแรกเลขสามตามมาป่ะเนี่ย
ครับ
เลขแปดเลขหก
ครับ
มาอีก เนี่ยก็เลย มางาม
งามงามผมเห็นแล้ว เดี๋ยวสิส่งรูปลงไปในนั่น เอฟ ซี เบิ้งน้ำอยู่
เออส่งไปเพิ่นให้เพิ่นเตียวน้ำละเพิ่นเดียวเตียวตัวเปียบเลย
แม่นครับ
แต่ว่าพอเพิ่นมักแห้งนี่คือ ศูนย์สาม
มักแห้งคือศูนย์สามบ่ปู
ซื้อซื้อซื้อเอาคันซื้อเอฟที่ซื้อไปได้นี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้อนี่พวก ล่าง
ลูดไปรถบ่ปู
รูดฮอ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 ดศูนย์ห้านี่ละ
โอ้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าโอ้ยมักน้ำอยู่ปู มักน้ำอยู่เลขติดศูนย์นี่มักแล้วล่ะ
เออ เออแต่ว่า แต่ว่าสามตัวนี่ เตียวตัวนี้เนี่ย
เอาตัวใดปู
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เออหกสามศูนย์นี่ละ
อืมแล้วก็หกหกสามศูนย์อีกตัวหนึ่ง
เออมันมันกลับไปกลับมาอย่างนี้ละ
อ๋อ
แต่ว่าพอนี้เรียกกันเรียกกันเรียกว่าเรียกกันอันเลขสองตัวนี้เอาเอาหกแปด
โอ้เลขสองตัวเอาหกแปด
อืมหกสามศูนย์หกแปดนี่นะมันอยู่ไล่อยู่นี่สิละ
ครับ
ตัวเน้นๆเนี่ยคือสามศูนย์ศูนย์สามนี่ละ
ครับ
อืมเรียกมันก็เดี๋ยวเขาจะเอาเสียกมาว่าเนี่ยหันเสียกนี้ร่องมาใส่หัวมึงแล้ว
เป็นยังไงปู
ผมมาแห้งเดี๋ยวเป็นผู้ใส่แต่ว่าท่านเอาคนมาเอาเงินปิ่งก่อนท่าน
โอ้
ตายหมู่บ้านเขาว่างท่านตายหมู่ก้อนเขาหมู่บ้าน
เสื้อผูกข้อบ่ปู
เออเสียผูกป้ากับป้าได้มาทำกันเนี่ยแต่ว่าเรียกว่าเอาเงินปิ่งก่อนจะเงินทับสวนนะ
อืมเอาแล้ว
หลายตัว
แล้วแล้วมือใดสิได้เลขเสื้อผูกข้อป่ะนี่ปู
เสียผูกข้อก็เดี๋ยวพ้นมาอีกคนละหมุนคนละ
แต่แต่จากที่ปูอิหยังก็เอาเอามาใส่หัวไว้แล้วนี่ของแท้มันบ่
เออของเที่ยวมันมันมันดีมาแห้งมันปวดหัวเลยนะต้มเลยนะ
โอ้ปวดหัวเลยตีครับปู
กินกินศพนี่กินศพนี่เลี้ยงต่ำเลยเลยกินศพอ่ะ
โอ้ยเว่าเป็นแต่ขนลุกเป็นแต่ย่านเด้อ
เออให้อยู่บนดอกไม้ยังเด่นว่ามันล็อกเลยถ้าแม่พอแพ้ด้ามพอแพ้อีโป้เขานี่นะ
ครับ
มันเป็นเชือกเนี่ย
โอ้เป็นเป็นประเภทอีโป้ผูกเอาบ่ปู
ก็ผูกพอแพ้อีโป้ผูกข้อตาย
โอ้
พอแพ้ก็ผูกข้อตายได้มันเนาะ
เนาะปูวานมันสิใส่แต่เสื้อผูกอันนี้ก็ได้อยู่ตัวละ
ก็เลยนี่แหละก็เลยเราไม่ใช่เราไม่ใช่หัวเบิ้งนะเราไม่ใช่หัวหมองมองเขาตัดออกเนี่ย
ครับ
เขาตัดเขาตัดแค่ดาบหมอกไม่ใช่หัวเบิ้งเออไม่ใช่หัวแค่ข้อมันจุกมันจุกข้อเบิ้งมันตุ่มเหม็นขาบเอ่อคนดีข้อตาย
ครับ
เป็นเต็มเลยอ่ะ
กินกินศพมาตึงเลยตี
โอ้ยมาตุ่มเลยนะ
ปวดหัวขึ้นทันที
เออปวดหัวก็ทันทีตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็เลยว่าแค่เงินแต่ว่าเอาเงินห้างมาก่อนแล้วก็เลยเอาเงินห้างก่อน
ครับ
นั่นมันอยู่ในป่ามีไปบ่มีไป
มีมีแล้วครับปูมีแล้ว
โอ้ยบอกมันมันมีบอกมันบอกมันใส่ผ้าก็เลยมองนี่มีหรอกนี่เอาไว้ที่นี่
ครับ
เออ ได้ยินว่าบ่เนี่ย
ได้ยินแล้วครับปู่ได้ยินแล้วครับ
ว่าต้องมึงนะ กูเขามักมัก มันเรียน ที่แรกๆนี่มันเกี่ยวมันเลยเกี่ยวตื้อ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 ไปเป็นเลข ศูนย์โมงกลางเลยไหม
ครับ
ว่าว่ามันตัวเนี่ย เลยเอาเลยนะ
ขั้นมือใดเฮ็ดไอ้ ถ้าแพ้อีโป้ผูกข้อแล้วปู่ยิ่งมาหาผมเด้อ
เออเธอนิ่งไปหา
ครับเดี๋ยวจะได้โทรสัมภาษณ์ปู่บ่แม่นอย่างนี้ทาเลขมันเข้ากับเลขเงินห้างอยู่
เออชอบเอา
สิโดดทารถนะนะ
เออเออ ต้อง ต้องใช้ข้อบึงนะเดี๋ยวก็เจ้ามา
ครับ
หัวหน้าข้ารุ่นของข้ารุ่นเพิ่นว่า แต่ว่าเงินห้างนี่ เฮี้ยงนี่
ครับ
มันท่านมีผู้ใดมันขาดขานพานคนมาเนี่ยมันสิบ่เร็วแม่เทียบมันสิบ่วิ่งแม่
ครับ
หยุดไปมันก็สิบ่เล่นอันนี้เล่นปัดมอเตอร์ไซค์เล่นน้อยหมดแล้ว
บู๊ย
วิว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 แต่ละเม็ดเนี่ยมันลงไปแล้วเจ้าเห็นติดติดติดจับติดตัวเลขไอ้น้อยไปแล้ว แต่อธิษฐานจิตบ่โดดไหนได้เป็นเลขพอได้ลงไปจิ๊ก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 ศูนย์เด่นลงไป
ครับ
ก็โดน เป็นสามที่ที่เป็นที่หัวพญานาคนี่ที่แรก
โอ้
เป็นที่หัวพญานาคแล้วก็โคตรลงมาลงมาเป็นสามเนี่ย
ครับปู่
เออเป็นแปดเป็นแปดแล้วก็เป็นหก โอ้ยงามมากเลย
งามงามผมเห็นรูปแล้วงาม
เออ
ตีตีได้ง่ายๆเลยเหรอปู่
เออ ก็เดียวสามศูนย์นี่แหละสามศูนย์นี่ก็มากเยอะ มันตรงกันก็หลายหลายสำนักแง่ได้เห็น ที่เบิ่ง
ครับ
แล้วที่อันมั้ง เลย
อย่าอั้นต่อปู่ ให้ เอฟ ซี ได้ ถือนำแน่
เออ เออ มันมันคล้ายๆกันครับเพื่อนห้างกัน ตุ๊กตายันกันล่ะมันเรียนเร็วอยู่
อืม
มันเรียนเร็วดิเรียนเร็ว ไอ้ก็เรียนเร็วอยู่ มักเลยมัก แต่ว่า เดี๋ยวมันเชี่ยวผูกพ่ออีกมันเห็นไหมแต่ว่าเขาเจ้ามาละไม่หลายเลยแต่ว่าเต่าดิแต่ว่าอย่างแต่ว่าเอ่อ
ครับ
อันนี้อันกล้องแขนกล้องยังงี้ปุ่นน่ะ
ครับ
โอ้มาหลาย ครับใกล้จบไหมล่ะ
<laughs> ใกล้แล้วปู่ใกล้แล้ว
แก่แก่แก่พ่อนแก่พ่อนเอฟซี
<laughs> เอาให้ให้รถปู่ให้เลยว่าได้เลย
เออ เอฟ ซี ของอ่าบุญ
บุญพารวย
นำโชค
บุญนำโชค
แม่เรื่อง
ใจบุญพาโชคข้องพารวย
นำโชค แม่โชคของฟ้ารวย
ครับ
เออหลายช่องอยู่น้ำกันนะ เอฟ ซี ยูทูบ
ครับ
<coughs> กดไลค์กดแชร์ คนนี้เด้อเนี่ยอันนี้คือ ปูแต่ละข้าปูมั่นใจคือ
สามศูนย์สาม
หกสามศูนย์
อ๋อ
ตามที่
ครับ
เออหกสามศูนย์
ครับ
นะครับ หกแปด
ครับ
เออเลขกันเลขเลขกันเลขคำนวณกับห้าแปดเนี่ยห้าแปด
อ่าเลขคำนวณห้าแปดครับ
เออคำนวณปูปู เน้นห้าแปด
ครับ
เออจอสามตัวจำไม่ได้แล้วจำได้แต่ห้าแปด
ครับ
ต้องไปเบิ่งหนังสือเออเบิ่งกัน
บ่เป็นหยังปู่บ่เป็นหยังสิได้โทรหาอีกอยู่
เออแต่ว่าแต่ว่ามันใจยี่ดีนี่ มันมันเขาก็เลขเด็กน้อยเด็กน้อยบอกถือว่าสามงวดแล้ว ไม่
บอกตัวใดล่ะปู่
เขาเขาบอกว่าจะศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์สองวันสามงวดแล้วเนาะ
โอ้ เลขเล็กน้อยไผล่ะซื้อหยังล่ะปู่
ข้างอุดรพวกนี้
โอ้บ่แม่นน้องภูมิบ่
พอเพียงเดียวอีกเด็กน้อยอีกพวกนึงมันเป็นคลิปนะ
บ่
เออกดไปพ่อละเลยฟังมึง
โอ้
เรื่องนี้เขามันมันบอก มันมันมันอย่างไปชี้ได้อันอันอันนั่นไหม ไปชี้ได้อันได้อันไปที่ที่ไหม
โอ้ไปซี่ใส่ปฏิทิน
เออสามศูนย์
โอ้นั่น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 
ชี้ใส่เนี่ย เฮ้ยมันที่บุดังที่ว่าดอก
ครับ
แต่ว่าช่องนี้พุ่น ทายไปเปิดเปิดเลยพ่อว่าอยู่ทั้งอันพุ่นเนี้ยทั้งอันยังอัน อันนั่นเนี้ยอันส่งของอัน อ่าพ่อยัง
ครับ
เอาทั้งผู้ไทยเนี่ย
ครับครับ
เออเป็นว่าแต่ผู้ผู้ผู้ไทยบอกบอกบอกแบบผู้ไทย ตอนยังไม่จำชื่อเราก็ได้